สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของ All New Isuzu D Max ปี สองพันสิบสอง นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ด้ามขันฟรี ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ แล้วก็ประแจปอนนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ทำการมาร์กน็อตเติมนะครับ แล้วใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ คลายออกนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวนี้หมุนออกแล้วก็ต้องหาภาชนะรองด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีส่วนที่เกินล้นออกมาครับ จากนั้นก็ทำการมาร์กหัวน็อตเดนนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ คลายออกนะครับ หาภาชนะมารอง รอจนกว่าจะหยดนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นเป็นคราบของเศษเหล็กนะครับ ที่อยู่บริเวณน็อต เมื่อหยดแล้วก็หมุนน็อตเดนเข้าตำแหน่งครับ ขันแน่น สามสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ เมื่อเราขันแน่นนะครับ จะตรงกับที่เรามาร์กไว้พอดีนะครับ จากนั้นก็ทำการเติมน้ำมันใหม่ลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าจะล้นออกมานะครับ ล้นออกมาแล้วครับ แล้วก็ทำการปิดน็อตรูเติมได้เลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดน้ำมันที่ล้นออกมานะครับ หมุนน็อตรูเติมเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ขันแน่น สามสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ